สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนา พัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาเล่าถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เรามาดูการโคจรของดวงดาวในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมกันนะคะ เริ่มต้นเดือน ดาวหลักๆได้แก่ดาวอาทิตย์หมายเลข 1 อยู่ราศีเมษได้ตำแหน่งอุด ดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวราหูอยู่ราศีเมษได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ ดาวมฤตยูก็อยู่ที่ราศีพฤษภนะคะ และดาวเสาร์อยู่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ จากนั้นดวงดาวก็จะเดินไปเดินมากันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ เริ่มจากวันที่ 3 พฤษภาคม ดาวพุธหมายเลข 4 นะคะ เดินถอยหลังค่ะ จากที่สถิตณราศีเมษก็ย้ายไปสถิตณราศีมีนได้ตำแหน่งปรเกษตร จากนั้นวันที่ 4 พฤษภาคม ดาวศุกร์หมายเลข 6 โคจรยกย้ายจากที่สถิตอยู่ณราศีพฤษภก็ย้ายไปสถิตณราศีเมถุนนะคะ วันที่ 7 พฤษภาคมคราวนี้ ดาวพุธโคจรเดินกลับมาเหมือนเดิมค่ะ กลับมาสถิตณราศีเมษ วันที่ 10 พฤษภาคม ดาวอังคารโคจรยกย้ายจากที่สถิตณราศีพฤษภก็ไปสถิตณราศีกรกฎนะคะ วันที่ 15 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์หมายเลข 1 จากที่อยู่ที่ราศีเมษนะคะ ก็โคจรยกย้ายไปสถิตณราศีพฤษภค่ะ ส่วนดาวเกตนะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม สถิตณราศีกันตลอดเลยค่ะ และดาวจันทร์นะคะ ก็โคจรอย่างว่องไวตามปกติค่ะ อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ราศีละ 2 วันครึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ถ้ามองจากภายนอกนะคะ โอ้ ท่านมีคนที่แวดล้อมท่านมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้ามนะคะ แต่ละคนเขาก็จะดูแลใส่ใจ เรียกว่าพะเน้าพนอท่านแบบนั้นเลยทีเดียว ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเพศตรงข้ามนะคะ แล้วการติดต่อสื่อสารเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านค่ะ อันนี้เป็นภาพภายนอกนะคะ ทีนี้มองเข้ามาข้างในจิตใจของท่าน ปรากฏว่าท่านไม่ได้รื่นรม ท่านไม่ได้รู้สึกสุขสบายอย่างที่ภาพภายนอกอำนวยประโยชน์ให้กับท่านแบบนั้น คือข้างในใจของท่านน่ะ ท่านจะรู้สึกบีบคั้น รู้สึกกดดัน รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ในภาวะสังคมแบบนี้ ท่านอยากจะปลีกวิเวกไปอยู่ส่วนตัว อยากจะไป นั่งสมาธิอยากจะไปนั่งวิปัสสนาคือไม่อยากจะยุ่งกับใครๆเลยเป็นแบบนั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็นท่านมีเกณฑ์จะได้เงินประกันนะคะรวมทั้งได้เงินจากมรดกรวมทั้งได้เงินจากหุ้นส่วนค่ะแต่ก็ให้ระวังไว้ด้วยว่าถ้าหากว่ามีการลงทุนเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมองรูปการผิดไปทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการลงทุนนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นตำแหน่งหน้าที่ที่ท่านทำอยู่ก่อให้เกิดประโยชน์โชคลาภท่านจะหางานได้ง่ายมีงานเข้ามาให้ทำอยู่เสมอค่ะนอกจากนั้นท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกนะคะและถ้าหากว่ามีการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนจะเกิดผลดีค่ะ มาถึงสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาคมค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านจะมีความสนใจในเรื่องของการเมืองอย่างจริงจังเลยนะคะแหมนี่เป็นจังหวะเลือกตั้งด้วยเนอะนะคะแล้วท่านก็จะได้มีการติดต่อมีการเจรจากับงานต่างประเทศค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในช่วงนี้ก็ให้ระวังไว้นิดนึงค่ะเพราะว่าตามจังหวะการโคจรของดวงดาวเนี่ยมันมีเกณฑ์ว่าเดินทางไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขโมยขโจรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถูกทำร้ายนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนิดนึงค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางวันท่านมีเกณฑ์จะได้เงินจากต่างประเทศนะคะรวมทั้งการอยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะและในอีกทางหนึ่งนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะอาจจะไม่ได้อยู่บ้านตัวเองค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เกิดกลางคืนท่านจะได้ประโยชน์โชคลาภที่มาจากการศึกษามาจากการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าก็ฝากให้โชว์นะคะคือสมัยนี้มันต้องโชว์นะโชว์ในเรื่องที่ดีนะคะโชว์ในสิ่งที่ทำให้คนเขาได้เห็นคุณค่าของตัวท่านค่ะฉัดขอลงรายละเอียดเรื่องวันที่อีกนิดหนึ่งนะคะวันที่2และ3พฤษภาคมท่านมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภจากผู้หญิงนะคะเรียกว่าเป็นโชคลาภแบบที่คาดไม่ถึงเลยค่ะแต่ว่าในจิตใจของท่านนะคะคือต่อให้มีโชคลาภมาขนาดไหนก็ตามแต่ในใจของท่านช่วง2วันนี้จะมีความหงุดหงิดมีความไม่สบอารมณ์และก็จะแสดงพฤติกรรมออกมาในแนวจุกจิกจู้จี้ขี้บ่น และวันที่ 13 กับ 14 พฤษภาคมฉัตรขออนุญาตฝากไว้ 3 เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็คือเวลาจะพูดคุยกับคนในครอบครัวหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนขอให้ใจเย็นๆตั้งสติรับฟังกันด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ เรื่องที่2ถ้าอยู่บ้านจะใช้ข้าวของอะไรก็ให้ใช้แบบเบาๆมือใช้ด้วยความระมัดระวังหรือถ้าหากว่าออกนอกบ้านก็ขอให้ดูแลกระเป๋าสตางค์ให้ดีๆค่ะ และเรื่องที่3ค่ะในกรณีที่ได้รับข่าวสารที่ทำให้หดหู่ไม่สบายใจหรือว่าได้รับข่าวร้ายนะคะก็ขอให้ ตั้งสติจับอารมณ์ตัวเองให้ทันจากนั้นให้พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลด้วยปัญญาค่ะในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงคลิปนี้พิเศษเลยค่ะทำบุญแบบไม่ต้องใช้เงินเลยเผื่อบางท่านเอาเงินไปเที่ยวช่วงสงกรานต์หมดนะคะนั่นคือฉัตรขอเชื้อเชิญท่านที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่6โมงเช้าไปจนถึงก่อน6โมงเย็นทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นประธานภาคกลางวันค่ะและขอเชื้อเชิญท่านที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่6โมงเย็นไปจนถึงก่อน6โมงเช้าวันรุ่งขึ้นทำบุญเสริมดวงบูชาดาวจันทร์ซึ่งเป็นประธานภาคกลางคืนนะคะการทำบุญเสริมดวงบูชาดาวอาทิตย์แบบที่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะนั่นก็คือท่านสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลาสวดมนต์ก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะส่วนการทำบุญเสริมดวงบูชาดาวจันทร์ก็คือสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันจันทร์ค่ะเวลาสวดมนต์หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแน่แบบนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะถ้ากรณีท่านใดนะคะไม่แน่ใจเอ๊ะฉันเกิดช่วงเวลาไหนกันแน่ฉันเกิดกลางวันหรือว่ากลางคืนกันแน่ฉันก็ขอเชื้อเชิญท่านก็สวดมนต์นั่งสมาธิทั้ง2วันคือทั้งวันอาทิตย์และวันจันทร์ไปเลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะหากท่านสนใจอยากจะดูดวงอยากจะดูฤกษ์หรือว่าอยากเรียนโหราศาสตร์สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะและฉัตรขออวยพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ทุกท่านค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ